โอ้น้ำท่วม ฝนตกหนักมากครับฝนตกหนักมากนะครับเพิ่งหยุดได้ประมาณ ครึ่งชั่วโมงมั้งถอนไม้ได้ครึ่งเดียวต้องพักแล้วก็พอฝนหยุดก็ถอนใหม่นะครับอัสสลามุอะลัยกุมครับสวัสดีวัน พุธนะครับที่8นะครับพฤศจิกายนพ.ศ. 2566นะครับขณะนี้ก็เป็นเวลาทุ่มกับ20 นาทีนะครับ ก็ชุ่มฉ่ำครับน้ำท่วมวันนี้ฝนตกแรง นะครับแรงฟ้าแรงแต่ลมน้อยนะครับก็ท่วมตามระเบียบครับเดี๋ยว ตัวว่าห่างฝนก็เดี๋ยวต้องหาตังมาถมแล้วครับเพราะว่าอย่างนี้ไม่ไหวแน่นะครับเพราะว่า มันตกก็ท่วมตกก็ท่วมคือตรงเนี้ยมันเป็นคล้ายๆฟลัดเวย์ก็คือน้ำอ่ะจาก เขตทุ่งคุเขตลาดบูรณะเขตอะไรที่อยู่ฝั่งแม่น้ำเจ้าพระยาฝั่งเนี้ย ทั้งหมดเนี่ยมีตรงแถวท่าข้ามบางขุนเทียนอะไรด้วยมันก็มาลงตรงนี้ ตรงนี้มันจะเป็นคลองบางมดคลองใหญ่ มันเป็นฝัดเวย์ที่น้ำที่ ออกจากแม่น้ำเจ้าพระยาน้ำมันล้นเนี่ยพอฝนตกเนี่ยเขาก็จะไม่ระบายออกทางนู้นเขาจะมาระบายออกทางนี้ เพราะนั้นตรงเนี้ยพอฝนตกเนี่ยน้ำก็จะท่วมแบบนี้เลย นะครับมันจะท่วมแบบบึ้มขึ้นมาเลยท่วมเยอะขึ้นมาเลยอย่างเงี้ยครับอันนี้ก็ เนี่ยก็คือต้องยกพื้นขึ้นมาขนาดนี้อันนี้คือยกเพิ่มนะครับ เนี่ยถ้าอยู่ข้างนอกอ่ะก็จะไม่ท่วมที่บางตัวย้ายไปอยู่ข้างนอกพักหนึ่งเพราะว่าข้างนอกมันไม่ท่วมมันสูง นะครับแต่ข้างในมันเป็นอย่างเงี้ยเดี๋ยวก็ต้องหาทางถมนะครับตอนนี้ก็คือจะขายไม้ระบายออกไปเพื่อเอาตังมาถมที่นะเนี่ยพอฝนตกแล้วน้ำมันจะท่วมอย่างนี้เลย นะครับอันนี้คือจริงๆเลยให้เห็นนี่ตอนแรกนี่สูงกว่านี้นะนี่เขาลงก็เริ่มลงแล้วครับนี่ลงเร็วหน่อยนะครับเนี่ยตอนแรกท่วมมิดถนนเลยนะครับเนี่ยข้างนอกก็ท่วมนะครับมันเป็น floodway เวิ้งเนี่ยในรัศมีประมาณ3กิโลหรือ4กิโลเนี่ยจะไม่มีหมู่บ้านเลย จะเป็นที่แบบบ้านเล็กๆอย่างเงี้ยใครจะปลูกบ้านก็ปลูกแต่จะเป็นที่โล่งตรงนู้นก็จะเป็นแบบตรงที่สูบน้ำระบายน้ำใช่ไหม แล้วก็เลยไปนู้นเลยตรงถึงทางเข้าซอยพุทธบูชา36อ่ะ นะครับทางที่เข้าทางเลียบทางด่วนก็จะเริ่มมีหมู่บ้านเพราะทางนั้นมันเลยเป็นมันมีอะไรกั้นอ่ะเขาเรียกคลองลำรางกั้นที่ไม่เป็น floodway แล้วตรงเนี้ยจะเป็น floodway คือเนี่ยพอฝนตกก็น้ำจะเป็นอย่างเงี้ย น้ำจะท่วมนะครับตรงนี้ก็เลยไม่มีหมู่บ้านขึ้น นะครับพอข้ามคลองไปฝั่งนู้นก็จะมีหมู่บ้านเพราะว่า ทางนู้นน่ะเขาจะเอาน้ำมาลงคลองบางมดทั้งหมดเลยนะครับเพราะฉะนั้นก็น้ำจากเขตทุ่งคุเขตราชบูรณะอะไรที่อยู่ฝั่งแม่น้ำเจ้าพระยาฝั่งเนี้ยเขาก็จะมาลงทางนี้หมดเลย ทางที่ เส้นไหนก็แล้วแต่ที่อยู่คลองที่มาเชื่อมต่อกับคลองบางมดอ่ะก็จะถูกน้ำระบายมาทางนี้ มันก็เลยเป็นอะไรที่เนี่ยพอฝนตกแล้วก็น้ำท่วมแบบนี้ นะครับรอบๆนี้ก็จะไม่มีหมู่บ้าน นะครับเพราะว่าหมู่บ้านมันสร้างแล้วก็เนี่ยต้องถมเยอะเพราะว่าน้ำสูงแล้วก็เขาอาจจะเป็นแบบอะไรนะเขาเรียกอะไรนะ ผังเมืองอ่ะที่เขาไม่ให้สร้างหมู่บ้านอะไรกันทางน้ำครับก็จะไม่มีหมู่บ้านเลยก็จะเป็นป่าๆอย่างนี้แหละนะครับก็จะมีพวกนอสเซอรี่มีทำอะไรที่มันแบบ ที่ไม่เป็นหมู่บ้านอ่ะที่ไม่เป็นตึกหลายชั้นอ่ะเขาจะไม่ให้ทำตรงนี้นะครับก็จะเป็นแบบนอสเซอรี่ทำอะไรที่มันเป็นแบบ มีพื้นที่อะครับเป็นที่ที่ไว้รองรับน้ำพอเวลาฝนตกแรงน้ำมันจะไหลลงมาแถวนี้หมดเลย นะครับ ต้นใหญ่วันนี้มีลูกค้าถามต้นใหญ่เนี่ยแดงอุดมทรัพย์ต้นเนี้ยกระถาง6ปี๊บเนี่ยขาย 8,000 หรือ 6,000 นี่จะเอาก็ทักมาแล้วกัน นะครับแล้วก็ต้นละ 1,500 ก็ยังมีต้นนี้ต้นด้านหน้าเลยเนี่ย นะครับแล้วก็นี่นะครับ แล้วก็ข้างหลังนะครับ 3-4 ต้นนะดูคลิปตอนบ่ายเลยครับ แล้วก็นี่ชุดที่3ยังไม่ได้ถอนนะเพราะว่าวันนี้จะถอนของเมื่อวานก่อนเพราะเมื่อวานก็ถอนของเมื่อวานซืนใช่ไหม วันนี้ฝนมันตกยังไงก็ต้องถอนเพราะว่าไม่งั้นเนี่ยมันค้างนานนะครับเดี๋ยวพาไปดูเลยดีกว่าไม้3ต้น500ยังมีชุดที่13นะครับ ทำไมกล้องไม่สว่างเลยไฟไม่สว่าง นะครับเดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะ ไม่สว่างอ่ะทำยังไงให้มันสว่างมันไม่ได้มันได้แค่นี้นะมีชุดที่13 14 15นี่พี่ อัครเดชรับไปแล้วนะครับ16นะครับมี13 14 16นะครับก็ใครชอบก็ทักมาดูคลิปตอนบ่ายแล้วกัน นะครับ แล้วก็ ไปดูถอนไม้เลยดีกว่านะครับที่เหลือก็ดูคลิปตอนบ่ายแล้วกันคลิปตอนบ่ายมันแจ้งมาหมดแหละ ว่า ต้นไหนต้นไหนนี่ นิลการต้นนี้ยังอยู่นะขอ 1,500 ค่าส่งก็100นิลการต้นนู้นพี่ผู้พันรับไปแล้วแล้วก็ต่อ ลีลาต้นละ800ก็พี่อะไรรับไปแล้วยังไม่ได้ถอนเลยนะครับเพราะว่ามันเต็มเนี่ยมันเยอะมาก นี่คือไม้ที่ค้างอยู่ของเมื่อวานกับเมื่อวานนะครับหนุนเมื่อวานซืนพี่แววนี่ตั้งแต่วันจันทร์แล้วเนาะ นะครับ ก็พี่ไพโรจน์นะครับ6ต้นชุดที่2นี่ดูดิต้นใหญ่ขนาดเนี้ย นะครับมีต้นใหญ่ด้วยแล้วมีต้นเล็กด้วยเนาะมันเป็นไม้ตำหนิครับก็ขายเหมาๆไปเลยนี่เอาไปขึ้นกระถาง11นิ้วหมดเลยนะได้ทั้งหมดเลยนะก็นั่นแหละสีสันตามที่เห็นเลย6ต้น500ค่าส่ง80บาทนะครับต้นใหญ่เอาไปขึ้นกระถาง11นิ้วเลยนะครับ8นิ้วไม่ได้นะครับที่มันอยู่8นิ้วคือมันล้นเนี่ยดูดิ มันล้นแล้วนะครับนี่ไปขึ้น8นิ้วไม่ได้นะครับต้องไปขึ้น11นะครับ พี่วันชัยนี่ไม้ใหญ่3ต้นเนี่ย ต้นละ 1,500 ด้านหน้าเหลือต้นเดียวแล้วนะครับนี่พี่วันชัยเอาไปแล้วทั้ง3ต้นเลยนะครับมึงโตขายถูกๆแหละนะครับเพราะว่าแบ่งๆไปแล้วก็อีกอย่างหนึ่งมึงโตก็จะได้เอาตังค์มาหมุนด้วยดูรากดิ เนี่ยให้ฮอร์โมนกับให้ปุ๋ยขี้ไก่เท่านั้นนะครับไม้สมบูรณ์มาก นะครับ3ต้นนี้ก็ยังเหลืออีกต้นนะต้นละ 1,500 น่ะไอ้ฝั่งเนี้ยนะครับ แล้วของคุณขนกพรไม้2ปี๊บต้นที่3นี่ เนี่ยครับนี่ดูรากดิ นะครับโอ้ยเดินเข้าไปใกล้ๆเลยดีกว่านี่ดูดิดูรากเยอะมากต้นสวยมากเนี่ยพี่กนกพรนะครับต้นขาวล้วน นะครับแล้วก็ฮอร์โมนขวดหนึ่งใครจะสั่งฮอร์โมนสั่งได้เลยนะขวดละ170ค่าส่งขวดละ50นะครับไปกับต้นไม้ก็ไม่มีค่าส่งเพิ่มนะครับบางตัวออกค่าจัดส่งให้ นะครับไปด้วยกันเลยนะครับฮอร์โมนเนี่ยลิตรหนึ่งนะครับลิตรหนึ่งนะครับไม่ใช่น้อยนะครับลิตรหนึ่งนะครับ1ฝาต่อน้ำ2ลิตรนะครับลดตอนหัวค่ำหรือเช้ามืดนะครับ คุณนกนะครับ3ต้นชุดที่17นี่พามาดูไม้ตำหนิเลยนี่3ต้นชุดที่17เนี่ยดูดิใหญ่สวยขนาดไหนอ่ะเนี่ยดูดิ มีตำหนิไม้มีตำหนิอะครับบางโตลงเป็นไม้มีตำหนินะครับมันจะมากมันจะน้อยมันจะอะไรบางโตลงเป็นไม้มีตำหนิหมดเลยเนี่ยถ้าเอาขึ้นปี๊บเนี่ยไม่รู้หรอกนะครับไม่มีใครรู้เลย นะครับของพี่อาร์ตนะครับพี่อาร์ตปุ๋ย1ชุดน้ำมันเหลือง1ขวดนะครับนี่ ใครจะสั่งปุ๋ยก็ชุดละ300ไม่มีค่าจัดส่งนะครับรวมค่าจัดส่งเรียบร้อยเลยไป2ถุง10โล น้ำมันเหลืองก็ขวดละ100ครับ บางตัวออกค่าจัดส่งให้10ขวดแถม2สรรพคุณก็รู้ๆเห็นๆกันเนาะน้ำมันเขียวก็ดับกลิ่นเต่ากลิ่นตัวก็ขวดละ40นะครับ10ขวดแถม2เหมือนกัน นะครับของพี่เจี๊ยบนี่มาดูเลยนี่ไม้ตำหนิตรงไหนวะเนี่ย ดูได้เลยนะครับต้องลงไปดูใกล้ๆอ่ะ เนี่ยมันจะมีรอยเนี่ยเงี้ยริ้วรอยนิดๆหน่อยๆ นะครับนี่ อ้าวริ้วรอยไปไหน ไม่ต้องพลิกแล้วเนาะไม่ต้องพลิกอ่ะเอาตีว่าเป็นไม้ตำหนิแล้วกันมีไม่มีก็บางโตก็ใส่ไปให้อ่ะ ใครจะเอาแบบนี้ทักมาเนี่ย10ต้น 1,500 ค่าส่ง300เองนะครับ ค่าส่งมัน250ต่อกล่องนะครับมันไป2กล่อง225 250ต่อกล่องนะครับเพราะมันต้องไป2กล่องกล่องละ5ต้นนะครับค่าส่งแพงมาก เพราะนั้นอย่าต่อบางโตอีกเลยครับบางโตพูดครั้งที่เท่าไหร่แล้วก็ไม่รู้นะครับลูกค้าชอบมาต่อส่งฟรีไม่ได้เหรอไม้มีตำหนิไม้เป็นรอยไม้ไม่สวยเนี่ยตำหนิอย่างเงี้ยมันไม่สวยเหรอก็ฝากถ้าลูกค้านะครับที่ได้รับไม้ที่มันเป็นที่บางโตบอกไม้ตำหนิ มันสวยหรือไม่สวยถ้าลูกค้าพิมพ์บอกทีครับมันใช้ได้หรือมันใช้ไม่ได้ถ้าลูกค้าพิมพ์บอกทีการให้ดอก กิ่งก้านใบดอกเป็นยังไงถ้าลูกค้าพิมพ์บอกทีนะครับใต้คลิป YouTube ได้เลยใต้คลิป Facebook ได้เลยนะครับใต้คลิป TikTok ได้เลยนะครับแล้วก็ใต้คลิป Instagram ได้เลยสั่งต้นไม้ก็ Line @littlegarden นะครับสะดวกรวดเร็วทันใจว่องไวหายห่วงอยู่ใต้โพสต์ทุกโพสต์นะครับมันจะลงร้านต้นไม้ออนไลน์ของบางโตไว้ นะครับก็สั่งต้นไม้ตรงนั้นเลย Line @littlegarden นะครับของ แชทส่วนตัวอะไรไม่ต้องสั่งนะครับเอาไว้คุยสัพเพเหระเอาไว้มาเหน็บมาแนมบางโตดีกว่านะครับเอาไว้มาบูลลี่เอาไว้มาอะไรบางโตจะได้แคปหน้าจอไว้ประจานนะครับบางโตรอประจานไอคนที่บอกว่า บางโตเอาต้นไม้ไปถวายวัดแล้วก็มาลงคลิปบอกว่าพระซื้อเนี่ย ถ้ามึงยังไม่มาขอโทษกูนะกูประจานมึงจริงๆนะครับก็อยากจะบอกว่าบางโตทำอะไรอ่ะจริงๆใจๆนะครับไม่ได้ว่าไปทำนู่นนี่นั่นแล้วก็มาแบบอุ้ยขายดีจังเลยเนี่ยพระซื้ออุ้ยต้นไม้นี่ซิสเตอร์ซื้ออะไรอย่างเงี้ย ไอ้ซิสเตอร์ซื้อแต่ว่าจริงๆแล้วเราเอาไปให้เขาบางทีซื้อน้อยแต่ เขาเรียกอะไรถวายซะเยอะอะไรอย่างเงี้ย นะครับบางโตคาใจมากเลยนะครับบางโตอยากจะประจานจังเลยบางโตแคปหน้าจอไว้แล้ว นะครับคุณพูดจาแบบเนี้ยนะครับแล้วคุณก็มาทำเป็น ก็ยังลงขายของอยู่ในเฟซเหมือนกันเหมือนเดิมนะคือทำไมต้นไม้คุณขายไม่ค่อยได้แล้วมึงก็มาบูลลี่กูแต่ก่อนมึงอย่าลืมนะมึงอะนะครับก็ซื้อต้นไม้กูไปขายนะพอถึงเวลามึงบินได้มึงอะไรได้แล้วมึงก็มาบูลลี่กูอย่างนี้นะมึงจำไว้เลยนะมึงไม่เจริญหรอก นะครับ แล้วก็ของพี่แววนะครับของพี่แววนี่ ไปแล้วนี่ยักษ์ญี่ปุ่นทรงสูง ม่วงดำ โอ้สูงใหญ่มากเลยเมตรเท่าไหร่เนี่ยเมตรเกินจะเมตร50เอานะเนี่ย นี่แล้วก็อันนี้อีกชุดหนึ่งนะครับชุดที่1นะครับของพี่แววรับไปดูดิต้นใหญ่ๆเลยเนี่ยใครจะสั่งไม้ไซส์เนี่ย มันมีอ๋อชุดที่1ลูกค้ารับแล้วนะครับมันมี3ชุดใช่ไหม ชุดที่1ก็ลูกค้ารับแล้วนะครับก็ตอนนี้ก็ตีเป็นไม้เหมาแล้วกันนะครับไม้เหมา15ต้น15ต้น บางโตขอ1,000ขอค่าส่งให้บางโต150เนี่ยไซส์นี้เลยนะไปไซส์แบบนี้อย่างนี้เลยอันนี้คือแบบอย่างนี้เลยนะ บางโตจะคัดให้แบบนี้เลยนะครับนี่15ต้นนะครับหรือใครจะเอาแค่ครึ่งเดียวก็6ต้นอย่างเงี้ย6ต้น500ค่าส่งก็80 บาท นะครับก็จะไปแบบนี้แหละไม่มีไม้ดอกตัวใหม่นะครับเป็นไม้ดอกที่เมื่อ2ปีที่แล้วทั้งนั้นนะครับรุ่นใหม่ไอ้แดงดอกใหญ่ไอ้อะไรอย่างเงี้ยไม่มีนะครับเพราะว่ามันเป็นไม้ที่บางโตทำเก็บรากมันจะใหญ่ต้นมันจะใหญ่นะครับ เครื่องปลูกก็ชุดละ200นะครับรวมค่าจะส่งขนส่งนี่เม็ดเพชรนะครับวันนี้ก็มีเท่านี้นะครับชอบอะไรแบบไหนก็ทักทายมานะครับไม้ ไอ้ต้นละพันน่ะต้นละ1,500บางต้นลดเหลือต้นละพันยังมีอีกหลายต้นนะก็ไปดูเอา นะครับไม้ใหญ่ก็ยังมีอีกหลายต้นนะครับตอนนี้ก็ไม่ได้ทำไม้อะไรขึ้นเยอะก็ขายไม้ให้ออกไปเดี๋ยวจะเกลี่ย ตรงเนี้ยแถวเนี้ยจะเกลี่ยออกก่อนเพื่อว่าเดี๋ยวฝนห่างหน่อยก็จะถม มันไม่ไหวอะครับเนี่ยมันท่วมทีนี่แบบ โอ้โหมันบางโตก็ยอมรับบางโตอยู่ไม่ได้แบบนี้นะครับนี่คือถมเป็น10 คันแล้วนะ มันก็ยังเอาไม่อยู่ <coughs> มันต้องยังไงอะมันต้องแบบถมเพิ่มเหรอบางโตก็จะถมแค่เฉพาะจำเป็นแล้วกัน นะครับ ก็เนี่ยครับอันนี้ก็ยังอยู่นะไม้กระถางปี๊บเนี่ย ต้นละ500เนี่ยก็ที่บางโตลงคลิปเมื่อเช้าเนี่ยก็ไปดูเอาแล้วกันนะครับทุกต้นดอกมันยังไม่มาเท่าไหร่หรอกเพราะว่า มันเพิ่งผ่านฝนต้นมันจะเขียวใบมันจะเขียวแบบนี้แหละครับนะครับมันรอจังหวะที่ห่างฝนหน่อยมันก็ซัดเต็มๆเลยนะครับแล้วก็นี่ชมพูทรัพย์เจริญต้นนี้ก็ยังอยู่นะ 5,000 แดงพญาเพิ่มทรัพย์ตอญี่ปุ่นทรงสูงก็ยังอยู่นะ 5,000 อันนี้ก็ตอญี่ปุ่นนะเนี่ยเปิดหน้าไม้ทำทรงบอนไซอันนี้ก็ทำทรงบอนไซไหมเหมือนกันเนี่ยต้นละ 5,000 นะครับค่าส่งก็ต้นละ400นะครับ แล้วก็ตอลีลาเหลือแต่ต้นเอียงต้นนู้นนะสองต้นนี้ลูกค้ารับแล้วแล้วก็ด้านหน้าด้านล่างนะครับตอลีลานะครับ ก็ แล้วก็ไม้ไอ้ที่10ต้น 1,500 เนี่ยเห็นมันอยู่อย่างเงี้ยเห็นมันดูแบบว่ามันจะสวยจริงเหรอเป็นไงถอนมาแล้วเป็นไง นะครับเพราะไม้มันอยู่รวมๆกันอ่ะมันไม่ได้แยกออกมาเป็นลายต้นแบบนั้นให้เห็นกันแล้วไม่รู้หรอกทุกต้นเห็นมันอย่างเงี้ยในกระถางเนี่ยบางโตพูดเลยนะแทบจะไม่มีเครื่องปลูกเลยครับมีแต่รากเพราะว่าเอาเครื่องปลูกกับโปะบนอย่างเดียวไม่ให้รากมันเสียเท่านั้นเองรอเวลานะครับเดี๋ยวบางโตก็คัดไว้แล้วแหละเนี่ยเดี๋ยวจะมาขึ้นตรงเนี้ยเป็นไม้กระถางปี๊บแบบนั้นนะทั้งหมดเลยนะครับก็จะขายละต้นละ500 500 500นะครับก็จะขายละใครจะเอาไปแบบนั้นน่ะ ก็เอาไปก่อน10ต้น 1,500 ค่าส่ง300นะครับแล้วก็ไม้ไซส์กระถาง8นิ้ว โอ้ย ไม้ไซส์กระถาง8นิ้ว15ต้นพันเนี่ยก็ดูดิที่ถอนน่ะสองชุดน่ะอีกชุดหนึ่งชุดที่3นี่ยังไม่ได้ถอนนะเพราะว่ามันเต็มขออภัยจริงๆมันถอนเยอะไม่ได้เพราะว่ามันต้องค่อยๆค่อยๆแพ็คอ่ะต้นใหญ่นี่ไม่รู้ว่าพรุ่งนี้จะส่งได้หรือเปล่านะครับก็ขออภัยท่านลูกค้านะครับถ้าส่งช้าส่งอะไรก็อย่าว่ากันเลยฝนแม่มตกทุกวันเลยอ่ะนะครับบางทีบางตัวก็หงุดหงิดนะแต่บางตัวก็ทำอะไรไม่ได้เพราะมันยิ่งใหญ่กว่าเหนือการควบคุมของเราอ่ะบางตัวก็ได้แต่ขอดุอาขอความช่วยเหลือจากพระเจ้าให้ฝนหยุดให้บางตัวทำงานได้เนี่ยเห็นป่ะ บางตัวก็วิงวอนขอแล้วฝนก็หยุดแล้วบางตัวก็ทำงานได้นะครับบางตัว เราเป็นมนุษย์ตัวเล็กๆอ่ะเราไอสิ่งเหนือธรรมชาติพวกนี้เราควบคุมไม่ได้เราก็ได้แต่วิงวอนขอต่อพระเจ้าสิ่งศักดิ์สิทธิ์ธรรมชาติให้ช่วยเรานะครับเพราะนั้นบางโตเชื่อถือในพระเจ้าสิ่งศักดิ์สิทธิ์ธรรมชาติเพราะนั้นบางโตคิดเสมอว่าโลกหลังความตายมีจริงแล้วเราทำอะไรไว้เนี่ยเราต้องไปชดใช้เพราะนั้นบางโตถึงไม่เลยบางโตจะไม่เลยนะครับ ไม่ทำอะไรที่บางโตต้องไปแบกรับภาระในตอนที่เราเสียชีวิตไปแล้วหรือว่าเราต้องมารับเวรรับกรรมในตอนที่เรายังมีชีวิตอยู่แค่ทุกวันนี้บางโตก็ไม่ใช่คนดีนักหนา นะครับไม่ใช่คนดีเลยคนเลวคนนึงแหละนะครับ บางโตก็ต้องชดใช้กรรมในสิ่งที่บางโตทำผิดตัวเราเองอ่ะรู้ดีว่าเราเคยทำผิดพลาดอะไรเราก็ แก้ไขปรับปรุงตัวนะครับแล้วมันสิ่งที่เป็นเอฟเฟกต์ที่เราเคยทำมาบางอย่างเราต้องชดใช้เราก็ต้องยอมรับความเป็นจริงนะครับเพราะนั้นบางโตถึงยืนยันว่า อย่าหลงลืมบุญคุณคนนะอย่าอกตัญญูต่อคนที่ช่วยเหลือดูแลเรานะอย่าเนรคุณคนที่ให้แก่เรานะเพราะมันจะทำให้ชีวิตเราลำบากนะครับ มันจะลำบากมันจะชิบหายบรรลัยนะครับเพราะนั้นเนี่ยบางโตเนี่ย ผิดพลาดอะไรใครเนี่ยบางโตรีบแก้ไขรีบอะไรทันทีเพราะบางโตกลัว นะครับเพราะนั้นมันเป็นเรื่องจริงนะครับบางโตเคยตีหัวหมาด่าแม่แจ็คถึงเวลาบางโตก็ต้องเจ็บป่วยเจ็บไข้นะครับมันเป็นกุศลเขาเรียกอะไรผลบุญผลกรรมกันทั้งนั้น นะครับก็เนี่ยมี15ต้นพันเนี่ย นะครับ15ต้นพันเนี่ยค่าส่ง150เนี่ยถอนมาแล้วต้นใหญ่มากเลยชุดที่3นี่รอหน่อยนะรอหน่อยนะของพี่อะไรอ่ะรอหน่อยนะเพราะว่าไม่ทันแล้วก็อีกหลายๆเจ้าเลยของคุณพี่อะไรอ่ะ10ไอเนี่ยเหมือนกันพี่อะไรอีกนะ10ต้นเหมือนกันแล้วก็ไม้ใหญ่นะครับแล้วก็ที่สั่งไว้ <laughs> รอหน่อยนะรอนิดนึงนะครับรอนิดนึงตัวจะพยายามเร่งให้ทันเพราะว่าอะไรเพราะว่าฝนมันตกเนี่ยมันได้แค่นั้นอันนั้นน่ะคือพรุ่งนี้เราก็ต้องดูว่าเราจะแพ็คต้นไหนได้นะครับและการแพ็คไม้ที่มันไม่แห้งอ่ะไม้ที่มันแฉะๆฉ่ำๆโอ้ยากมาก นะครับแล้วก็ต้องระแวงระวังด้วยถ้ามันแฉะเกินไปอะไรเกินไปกล่องทะลุเนี่ยโอ้โหมีปัญหาก็ไปรษณีย์เราโดนปรับอีก นะครับก็สำหรับวันนี้ก็มีมานำเสนอเท่านี้ครับก็เน้นย้ำนะครับ15ต้นพันช่วยบางโตซื้อของดีจริงๆมันจะมีริ้วมีรอยหน่อยเป็นตำหนินิดนึงอ่ะแต่บางโตรับประกันเลยแม่งสวยแม่งใหญ่แม่งดีนะครับอันนี้เราพูดกันลูกผู้ชายลูกผู้ชายนะครับบางโตทำการค้าจะไม่มีมาหมกเม็ด นะครับแล้วเป็นดอกไม้รุ่นแบบดอกรุ่นเมื่อ 2-3 ปีที่แล้วลูกไม้ดอกเก่าๆอันนี้ก็ของหลวงพ่ออีก15ต้นนะ บางโตยังไม่ได้ถอนเลยเพราะว่ามันเต็มแล้วมันถอนไม่ได้ก็ขออภัยหลวงพ่อจริงๆนะครับก็พยายามก็มีอีกหลายต้นและคนที่สั่งราชินี5เสาไว้อย่างเงี้ยก็รอหน่อยนะครับเพราะว่า ไม่ทันจริงๆมันเต็มนะครับมันเต็มจริงๆมันไปไม่ไหวมันถอนไม่ไหวนะครับมันถอนไม่ทันนะครับฝนมันตกแล้วก็จะถอนตอนนี้มันก็แฉะแบะไปหมดก็ไม่เอานะครับนั่นก็ฝนตกแล้วทยอยถอน นะครับแล้วก็10ต้นเนี่ย10ต้น 1,500 ค่าส่ง300ก็สวยๆดูดิ นะครับแล้วดอกกำลังมาเลยกำลังแทงตูมเลยสวยไม่ขี้เลนถอนออกมาเห็นเนี่ยใครจะเอาแค่3ต้นเนี่ยงบน้อยเบี้ยน้อยหอยน้อยก็เนี่ย3ต้น500ค่าส่งก็100เนี่ย13 14 16ยังอยู่นะครับนอกนั้นก็15ไปแล้วนะครับ เนี่ยใครเบี้ยน้อยหอยน้อยก็เนี่ยเอาไปเลี้ยงเถอะนะครับ คุ้มค่าคุ้มราคาแน่นอนนะครับเอาไปขึ้นกระถาง14 15 16นะมีลูกค้าวันนี้คุณตะวันนะครับคุณตะวันก็ทักมาบอกว่าของบางใช้ได้จริงๆคุณตะวันครับถ้าดูคลิปอยู่เนี่ยรบกวน ลงคอมเมนต์มาแล้วเนาะคอมเมนต์ใน YouTube หรือ Facebook แล้วใช่ไหมก็ขอบคุณจริงๆเลยนะครับเขาเอาไปใส่กระถาง18นิ้วเขาบอกเขาใส่กระถาง18นิ้วถ่ายรูปมาให้บางโตดูเขาบอกเกือบเต็มนะครับมันใหญ่จริงนะครับอันนี้คือลูกค้าบอกลูกค้าด้วยกันนะครับก็ถ้าลูกค้าท่านใดยังไม่มั่นใจว่าไม้บางโตมันจะใหญ่จริงสวยจริงไหมไปดูในคอมเมนต์ได้ครับ บางโตอยากให้ลูกค้าบางโตช่วยเหลือบางโตใน การบอกกล่าวที่มันเป็นสิ่งที่ ถ้าลูกค้าเอาไปแล้วมันเป็นยังไง นะครับของบางอย่างบางโตจะยืนโม้ทั้งวันน่ะ มันก็มีค่าแค่ 50% อีก 50% มันคือสิ่งที่ถ้าลูกค้าที่ได้รับไม้ไปแล้วอ่ะช่วยบางโตก็ขอความช่วยเหลือครับช่วยกดถูกใจกดแชร์กดติดตาม YouTube Facebook TikTok Instagram ให้บางโตด้วยนะครับกดถูกใจกดแชร์กดติดตามใน YouTube Facebook TikTok Instagram ให้บางโตด้วยนะครับบางโตจะได้เลื่อนอันดับการมองเห็นนะครับแล้วก็คอมเมนต์มาใต้คลิปใต้โพสต์นะครับจะได้มีลูกค้าเจ้าใหม่ๆมาดูคือเดี๋ยวนี้เขาจะดูรีวิวหรือดูอะไรแต่ว่าใน YouTube มันคงจะรีวิวไม่ได้หรอกก็ฝากคอมเมนต์บอกนะครับคอมเมนต์ทุกคอมเมนต์นั่นคือลูกค้าจริงๆนะครับไม่ได้เอาหน้าม้ามาคอมเมนต์เพื่อให้ดูดีนั่นคือลูกค้าจริงๆบางโตค้าขายด้วยความซื่อสัตย์และความจริงใจและเรื่องจริงนะครับไม่มีมานั่งรูปเดียวเที่ยวทั่วโลกหรือว่าเอาหน้าม้ามาคอมเมนต์ให้มันดูเยอะแยะนะครับไม่มีการทำคอนเทนต์ให้มันรู้สึกว่าขายดีเหลือเกินอะไรอย่างเงี้ยอย่างที่เขามาบูลลี่บางโตอย่างเงี้ยบางโตเกลียดมากเลยนะครับเพราะว่า มันเป็นสิ่งที่บางโตรู้สึกว่ามีคนแบบนี้บนโลกนี้ด้วยเหรอวะหรือว่าเขาทำแบบนี้ เขาเลยคิดว่าเราทำแบบเขาบางโตไม่มีนะไม่มีทีมงานไม่มีอะไรทำกันแค่นี้ นะครับแล้วก็บางโตยังจะ บางโตคิดว่าบางโตจะไลฟ์สดขายของตอนกลางวันน่ะบางโตกำลังดูอยู่ว่าใครที่จะมาพอทำงานให้บางโตได้ในการไลฟ์สดขายต้นไม้อ่ะทีละต้นหมุนๆแบบที่บางโตขายตอนกลางวันน่ะ ก็จะทำงาน2รอบก็คือจะช่วงประมาณ9โมงหรือ10โมงก็จะขึ้นไลฟ์สดเราจะขายอะไรแล้วก็เอาขึ้นไลฟ์สดแล้วก็คอยตอบแชทอย่างเงี้ยครับก็จะเริ่มทำนะครับเพราะบางโตต้องค่อยๆทำเพราะว่า เราไม่มีสตุ้งสตังจ้างคนอะไรเยอะนะครับก็ยังถ้าใครสนใจก็ เรียบๆเคียงๆมาบอกบางโตไว้ก่อนได้นะครับบางโตต้องการแอดมินที่จะมาคอยรับออเดอร์หรืออะไรอย่างนี้แล้วก็ต้องการคนที่จะมาไลฟ์สดตอนแรกบางโตอาจจะแบบรับออเดอร์เองอยู่นะครับแต่ว่าบางโตต้องการคนไลฟ์สดที่จะมาขึ้นหมุนต้นไม้ ในตอนกลางวันให้บางโตนะก็เดี๋ยวพอมันผ่านอะไรเรียบร้อยแล้วเดี๋ยวบางโตว่าจะทำการไลฟ์สดช่วงกลางวันช่วงประมาณ10โมงถึงประมาณ11โมงหรือประมาณเที่ยงแล้วก็อีกทีประมาณ3โมงเย็นถึงประมาณ4โมง5โมงช่วงกลางคืนบางโตจะไม่ไลฟ์สด ช่วงกลางคืนบางโตจะถอนต้นไม้แค่นี้บางโตจะเอาแค่ตอนกลางวันเดี๋ยวคนจะบอกว่าทำไมไม่ไลฟ์ช่วงกลางคืนล่ะขายดี บางโตไม่ไปขายแข่งกับใครนะครับและการที่ไลฟ์สดบางโตขายต้นไม้นะไม้บางโตก็จะไปไลฟ์ประมาณพวกนี้แหละ ก็จะเป็นประมาณซื้อขายเหมาและขายรายต้นก็แบบที่ทุกทีบางโตไลฟ์แหละไม่นานนะครับจะไม่จะเปลี่ยนจากการลงคลิปที่หมุนรายต้นกลายเป็นไลฟ์สดแล้วก็ บางโตจะลงคลิปแบบนี้นะครับเดินไปเดินมามั่วๆซั่วๆตามภาษาบางโตแบบนี้แค่นั้นที่จะเป็นคลิปต่อไปการขายต้นไม้รายต้นจะเป็นการไลฟ์สดก็ประมาณวันหนึ่งก็ช่วง 10 โมง 11 โมงเที่ยงหรือไม่ประมาณก็ช่วง3 โมง 4 โมง 5 โมงประมาณแค่นี้นะครับแล้วก็ที่เหลือจะเป็นการลงคลิปที่ขายสัพเพเหระแล้วก็ลงคลิปการถอนต้นไม้แค่นั้น นะครับเพราะว่ามันสะดวก แล้วก็อีกอย่างหนึ่งใครที่จะซื้อรายต้นก็จะได้เวลาดูรายต้นไปเลยใครที่จะซื้อแบบไอ้ที่มันอยู่กระถางใหญ่ๆก็จะได้เห็นกันไปเลยไม่งั้นเนี่ย มันจะมานั่งแบบมาถามกันว่า จะลงคลิปกี่โมงอะไรบางโตไม่รู้ไงโตไม่รู้เลยเพราะว่าบางวันไม่ได้ลงเลยไม่ว่างบางวันว่าง ก็ ไม่ตรงกับลูกค้าอีกพอลูกค้าจะมาซื้อช่วงบ่ายบางโตลงช่วงเช้าลูกค้าซื้อช่วงบ่าย ก็ต้นไม้ถูก เจ้าอื่นเอาไปแล้วก็งอนกันนะก็แบบอ้าวทำไมไม่เก็บให้ก่อนล่ะอะไรอย่างเงี้ยบางโตก็ไม่รู้จะทำยังไงก็คือบางโตถึงบอกว่าสั่งก่อนได้ก่อนแล้วเวลาที่แน่นอนของบางโตไม่มีบางโตก็ต้องยอมรับสภาพความผิดคือเราไม่มีเวลาที่แน่นอนให้ท่านลูกค้า แล้วลูกค้าก็เฝ้ารอพอถึงเวลาจ้าเอ๋อ้าวเวลาไลฟ์กับเวลาดูไม่ตรงกัน มันก็เลยกลายเป็นว่าเอาต้นที่เขาต้องการที่รอให้เราเอาขึ้นมานำเสนอลูกค้าเจ้าอื่นรับไปแล้ว เพราะนั้นมันก็เดี๋ยวบางโตต้องปรับนะครับปรับ ก็เรียบๆเคียงๆครับใครที่ว่างมาช่วยบางโตไลฟ์สดที่ร้านเนี่ย นะครับขอเป็นผู้หญิงนะครับขอเป็นผู้หญิงเอาแบบ กระปี้กระเป๋าหน่อยมึนๆอึนๆตึงๆไม่เอานะก็คือรู้จักเจรจาซะหน่อยนะครับก็เดี๋ยวเรื่องเงินเรื่องอะไรเดี๋ยวค่อยคุยกันก็แค่แบบบอกไว้ก่อนเพราะว่า มันต้องขึ้นไลฟ์สดบ้างนะครับเพราะว่ามันลงอย่างเงี้ยบางทีเนี่ยไม้หมดเนี่ย ถ้าบางโตลงคลิปมันไม่พอไงเนี่ยอย่างเงี้ยถ้าขึ้นไลฟ์สดก็จะนั่งเนี่ยเอาต้นไม้ไปตั้งลายต้นเลย นะครับก็ใครจะเอาก็เอานะครับใครไม่เอาก็ผ่านนะครับเพราะว่าลงคลิปอย่างเงี้ยมันจะแบบ เนาะมัน จะมานั่งแบบหยิบขึ้นหยิบลงมันก็กระไรอยู่นะครับลงคลิปมันเห็นได้ไม่พอหรอกนะครับแล้วก็ลงคลิปยาวๆอ่ะ YouTube มันโหลดยากแล้วก็มันจะไม่ค่อยเด้งขึ้นให้นะครับเพราะทุกอย่างมันเป็นคลิปอ่ะมันจะช้าไปหมดแหละถ้ามันเป็นไลฟ์สดมันจะเร็วหน่อย นะครับก็เอาตามนี้แล้วกันก็เรียบๆเคียงๆบอกกันไว้ก่อนนะเพราะว่าบางตัวยังไม่รู้ว่าจะทำก็เร็วๆนี้แหละประมาณหลังปีใหม่อะครับก็บอกไว้ก่อนเพราะว่ามันจะมีทั้งลงคลิปแบบนี้แล้วก็มีไลฟ์สดในช่วงกลางวันนะครับช่วงกลางคืนจะไม่เอาเพราะว่าบางโตไม่ชอบแข่งกับพวกกันเองนะครับก็คือบางโตแหละเป็นอย่างนี้แหละ นะครับก็เขาไปซ้ายบางโตก็จะไปขวาเขาไปขวาบางโตก็จะไปซ้ายเขาพุ่งไปข้างหน้าบางโตก็จะเดินถอยหลัง นะครับเพราะว่าบางโตหลีกเลี่ยงเพราะว่าพอไปบางโตโดนบางโตไม่ชอบมีข้อครหาไปว่าขายแข่งกับลูกค้าเหรอขายตัดราคาเหรอแต่ตอนบางโตขายของราคาสูงอะ ไม่เห็นมีใครมาว่าบางโตเลยแต่พอบางโตขายของราคาเท่าเขาหรือว่าราคาต่ำกว่าเนี่ยบางโตก็จะโดนละ นะครับอ้าวขายเท่ากันอย่างนี้คุณเป็น เขาเรียกอะไรน้ำต้นอย่างนี้ฉันก็ไม่เหลือกำไรสิพอขายต่ำกว่าโอ้ยอย่างนี้คุณเป็นน้ำต้นแล้วฉันจะขายใครล่ะ มันได้ทุกรูปแบบถ้าคนมันจะว่ากันนะเนาะนะครับเพราะนั้นไม่ใช่ว่าเขาไม่ขายดีขายไม่ดีนะเขาขายดีนะแล้ว ก็มีกำไรเยอะด้วยนะครับแต่ บางโตก็ไม่เข้าใจว่าเพราะอะไรเขาถึงจะมานั่งจ้องอะไรกับบางโตนักหนา ไม่ว่าบางโตจะทำอะไรขายเนี่ยเขาก็จะมานั่งจ้อง <laughs> ตัวเขาจ้องไม่ได้ก็ให้คนในครอบครัวเขามาจ้องมาคอยจับผิดเป็นเพื่อนบางโตใน Facebook ทั้งตระกูลเลยอะนะครับแล้วก็มาบูลลี่มาอะไรบางโตทั้งตระกูลเหมือนกันบางโตก็ไม่เข้าใจเห็นหน้ากันโอ้ยไม่มีอะไรหรอกพูดเล่นสนุกหยอกหยอกขำๆเนาะ แต่รอบนี้มันไม่ขำแล้วนะครับรอบนี้ก็คือไม่คุยด้วยแล้วนะครับก็สำหรับวันนี้ก็มีมานำเสนอเท่านี้นะครับก็นี่ไม้ตอลีลาก็ยังมีนะสวยๆเนี่ย2ชุดส่งฟรี5ชุดขอ 2,000 นะครับสวยนะครับแล้วก็หน้าวังก็สวยๆเยอะนะครับ2ต้นหน้ามีลูกค้าสนใจ2ต้นหน้านี้เป็นไม้รากธรรมชาตินะ บางโตไม่ทำไม้รากตะขาบนะครับเพราะไม้รากตะขาบเลี้ยงไปแล้วอายุมันไม่ยืน แล้วถึงเวลาโตไปเมนมันซุดบางโตก็เคยมีแต่ขายออกไปหมดแล้ว นะครับเพราะว่า พอมันเลี้ยงไปอายุมากๆเข้าตรงกลางมันจะฝ่อแห้งเน่าเขาเรียกว่าอะไรเมนซุดหรือเน่ากลางเพราะว่ารากแก้วมันไม่มีนะครับอันนี้เราพูดกันลูกผู้ชายจริงๆแหละคนที่เลี้ยงอยู่ก็รู้แหละแต่เขาก็คงจะไม่มาพูดกันบางโตถึงไม่พูดอะไรเยอะ เพราะว่ามันจะทำให้เกลียดกันเปล่าๆนะครับสำหรับวันนี้ก็มีมานำเสนอเท่านี้นะครับ อ่ะนี่หน้าวางอีก2ต้นต้นละ500ค่าส่งก็ <coughs> ขอต้นละ100ต้นใหญ่มากกระถาง18นะครับเป็นไม้รากธรรมชาตินะครับบางโตจะทำไม้รากธรรมชาติไม่ทำไม้รากตะขาบนะครับเพราะว่าไม้รากธรรมชาติอายุยืนยาวเมนสวยแล้วก็ ไม่เน่ากลางนะครับสำหรับวันนี้ก็มีมานำเสนอเท่านี้ครับวัสสลามมุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบารอกาตุฮ์ขอบคุณมากๆเลยครับสวัสดีครับ